สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณจุดกลับรถถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ซึ่งเป็นงานก่อสร้างถนนแล้วเสร็จนะครับ แล้วก็เปิดใช้ ตั้งแต่แยกไฟฉายบริเวณแถวถนนจรัญสนิทวงศ์จนมาถึงถนนพุทธมณฑลสาย 2 คลิปนี้ก็จะมาดูความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4ในระยะที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นโครงการเชื่อมถนนพุทธมณฑลสาย 2 มาจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย 3 ล่าสุดถนนพื้นราบก็เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนงานก่อสร้างทางยกระดับบริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 3 ก็ได้เปิดให้ใช้สะพานในฝั่งขาเข้า ผลงานล่าสุดนะครับคืบหน้าไปกว่า 85% โดยมีแผนนะครับ คาดว่าจะเปิดใช้งานได้ปลายปี 2568 นี้ ผมจะพาดูงานก่อสร้างนะครับ ทั้งถนนพื้นราบนะ ไปจนถึงงานก่อสร้างบริเวณทางยกระดับนะครับ ตรงถนนพุทธมณฑลสาย 3 เดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เริ่มจากฝั่งขาออกนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มาจากแยกไฟฉายนะครับ แล้วก็ไป จังหวัดนครปฐม ในส่วนด้านข้าง ก็จะเป็นทางเท้านะครับกว้างๆเลยนะ ตรงนี้จะเป็นทางเท้าแล้วก็ มีท่อระบายน้ำในส่วนทางเท้านะครับ ตอนนี้ก็เทพื้นอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ได้ปูกระเบื้อง แล้วก็มีการติดตั้ง เสาไฟนะครับ เป็นเสาไฟส่องสว่างนะ แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งหลอดไฟ ถนนยังไม่เสร็จเลยนะครับ หมู่บ้านขึ้นแล้วนะ อันนี้โครงการศิรินนะครับ มีโครงการหมู่บ้านขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ถนนยังไม่เสร็จเลยนะ ก็เรียกว่าสร้างไว้ก่อนเลยนะครับ พอถนนเสร็จปั๊บเนี่ย คนที่มาซื้อบ้านในโครงการเขาเนี่ย ก็เดินทางสะดวกเลยนะครับ ถนนโล่งๆ ถนนสายนี้นะเป็นถนนสร้างใหม่นะครับ ก็เป็นถนนแบบ 8 ช่องทางนะ ก็คือไป 4 ช่องนะครับ กลับ 4 ช่อง เรียกว่ากว้างๆใหญ่ๆกันเลยนะ ในส่วนทางลาบนะครับจากถนนพุทธมณฑลสาย2นะไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย3เขาจะมีจุดกลับรถนะครับประมาณ2จุดนะ แล้วก็ถนนแต่ละฝั่งก็จะกว้างนะ ก็เพื่อ เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับถ้าเกิดมี การคมนาคมนะครับ อาจจะเป็นรถไฟฟ้ารถโดยสารอะไรก็แล้วแต่นะ ที่มาวิ่งอยู่ช่วงกลางนะครับระหว่างทางไปกลับเนี่ยก็จะได้มีพื้นที่นะ ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องการก่อสร้างด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับต้องมาขยายช่องทางอะไรพวกนี้ โครงการก่อสร้างถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4ก็มีจุดเริ่มต้นนะครับจากจุดต่อขยายถนนพรานนกบริเวณสามแยกไฟฉายไปบรรจบถนนพุทธมณฑลสาย4ระยะทาง 16.4 กิโลเมตรจนถึงพื้นที่จังหวัดนครปฐม โดยแบ่งงานก่อสร้างออกเป็น4ระยะระยะที่1และระยะที่2นะครับก็เปิดให้ใช้แล้วตั้งแต่แยกไฟฉายถนนจรัญสนิทวงศ์นะจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย2ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างระยะที่3นะครับจากถนนพุทธมณฑลสาย2ไปเชื่อมถนนพุทธมณฑลสาย3และระยะที่4จากถนนพุทธมณฑลสาย3ก็ไปเชื่อมถนนพุทธมณฑลสาย4นะครับพื้นที่จังหวัดนครปฐม เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับในส่วนที่เป็นงานก่อสร้างของ ระยะที่4ด้วยนะก็คือช่วง พุทธมณฑลสาย3นะครับไปถนนพุทธมณฑลสาย4ไปนิดหน่อยนะครับให้เห็นงานก่อสร้าง ในช่วง พุทธมณฑลสาย3นะครับไปสาย4นะ ในอนาคตก็ไม่แน่ใจว่าจะมาถ่ายทำคลิปไหวหรือเปล่านะมันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใช้รถยนต์นะครับก็คงไม่มีสิทธิ์ได้มาถ่ายคลิปนะเนื่องจากมันเป็นถนนตัดใหม่นะครับเป็นพื้นที่ก่อสร้าง เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ว่าจะเอายังไงดี ในส่วนพื้นราบนะครับตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็เสร็จเท่าๆกันนะก็คือตัวถนนเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ และในส่วนทางเท้าเนี่ยก็เทพื้นอยู่เตรียมที่จะปูพื้นทางเท้า ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับคล้ายๆกันเลย งานเท่าๆกัน ตอนนี้งานก่อสร้างก็จะไปเร่งในช่วงที่เป็น ทางยกระดับนะครับ ตรงถนนพุทธมณฑลสาย3 ตอนนี้ผมมาถึงนะครับข้างหน้านี่จะเป็นถนนพุทธมณฑลสาย3นะด้านซ้ายก็จะมีทางเบี่ยงนะเบี่ยงไปเข้า ถนนพุทธมณฑลสาย3ได้นะครับ ถ้าตรงไปก็ไปถนนพุทธมณฑลสาย4เลยนะครับแล้วก็จะมีทางรับรถ เข้าออกนะ มองบนสะพานนะครับอันนั้นเป็นสะพานสร้างใหม่นะจะเห็นมีรถวิ่งแล้วนะ ตอนนี้เขาเปิดให้ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวดูต่อไปนะเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นบนสะพานให้ดูทั้งไปและกลับเลย ก็เป็นสะพานที่สร้างใหม่นะครับ ก็มีสองฝั่งนะตอนนี้เปิดใช้ฝั่งเดียวนะครับ เป็นฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก ตรงนี้ ก็เป็นถนนนะแต่ว่า รื้อสะพานไปแล้วนะครับวิ่งไม่ได้แล้วปิดเส้นทางไปแล้วเมื่อก่อนรถจะวิ่งตรงนี้นะครับไปเพชรเกษม ก็เป็นสะพานข้ามคลองบางเชือกหนังนะครับตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่นะ ปิดเส้นทางนะครับไปกลับเลยนะทั้งสองฝั่งเลย รถนะครับก็ไปวิ่งยกระดับด้านบนแทนนะที่สร้างใหม่ รถที่มาจากพุทธมณฑลสาย2นะครับ เมื่อมาถึงถนนพุทธมณฑลสาย3นะก็ตรงถนนทวีวัฒนานะครับ ก็ให้มากลับรถ ถ้าจะไปเพชรเกษมก็เลี้ยวกลับรถนะครับแล้วก็วนไปอีกครั้งหนึ่งขึ้นยกระดับไปนะไปลงเพชรเกษมนะครับ หรือว่า จะไปบรมราชชนนีนะครับก็กลับรถแล้วก็วิ่งตรงไปเลยนะ ด้านหน้านะครับจะเป็นงานก่อสร้าง ในระยะที่4นะครับก็คือช่วงถนนพุทธมณฑลสาย3ไปถึงถนนพุทธมณฑลสาย4นะครับพื้นที่เขตจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยนึงนะงานก่อสร้างก็ ไปได้เยอะแล้วผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 30% แล้ว พวกทางยกระดับนะครับทางแยกต่างๆตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ เมื่อถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับมาเชื่อมถนนพุทธมณฑลสาย3เสร็จนะเขาก็จะมากลับรถนะครับ กลับรถเหมือนจุดที่ผมถ่ายนั่นแหละมากลับรถก่อนนะเพราะว่าในช่วงสาย3ไปสาย4เนี่ยก็ยังมีงานก่อสร้างนะครับ ก็จะเปิดให้ใช้ก่อน จากสาย2มาสาย3นะแล้วก็มากลับรถนะครับ เมื่องานก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็สามารถวิ่งตรงไปได้เลยนะก็วิ่งยาวไปถึงพุทธมณฑลสาย4เลย นะครับตรงนี้เนี่ย ตอนที่ผมอยู่เนี่ยตรงนี้จะเป็นฝั่งขาเข้าเมือง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งออกเมืองนะครับไปจังหวัดนครปฐม ในระยะที่ 4 จากถนนพุทธมณฑลสาย3ไปบรรจบถนนพุทธมณฑลสาย4ที่ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสัมพานจังหวัดนครปฐม สำนักการโยธาอยู่ระหว่างก่อสร้างโครงการซึ่งเป็นการตัดถนนแนวใหม่ขนาด 8 ช่องจราจรไปและกลับ โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการอยู่บริเวณจุดตัดถนนพุทธมณฑลสาย3ไปบริเวณจุดตัดถนนพุทธมณฑลสาย4และก่อสร้างทางแยกต่างระดับที่บริเวณถนนพุทธมณฑลสาย4รวมระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรพร้อมระบบระบายน้ำไฟฟ้าแสงสว่าง และอื่นๆกำหนดแล้วเสร็จในปี 2569 ผู้รับจ้างก่อสร้างนะครับก็คือกิจการร่วมค้า SPY ชื่อถนนพุทธมณฑลสาย2แล้วก็ถนนพุทธมณฑลสาย3เนี่ย ผมจะพูดลำบากมากเลยเพราะว่าเป็นคนพูดเร็ว เวลาผมพูดเนี่ยบางทีผมก็เป็นพุทธมณฑลสาย2คือมันลิ้นมันพันกันไปหมดเลย ด้านบนก็เป็นทางหลักนะครับวิ่งตรงนะแล้วก็มีเสาตอหม้ออันนี้รับรถนะครับ จากทางเพชรเกษมนะเลี้ยวเข้าถนนพุทธมณฑลสาย2อันนี้ผม ขึ้นมาบนสะพานยกระดับนะครับ จาก ฝั่งถนนบรมราชชนนีนะมุ่งหน้าถนนเพชรเกษม ตอนนี้ก็เปิดใช้นะครับก็แบ่งกันนะ ตอนนี้แบ่งกันคนละครึ่งนะครับปกติแล้ว ก็จะเป็น2ช่องจราจร ทั้งไปและกลับนะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ฝั่งรถจากเพชรเกษมมุ่งหน้าไปทางบรมราชชนนีนะครับตอนนี้สะพานยังไม่เสร็จก็เลยมาแบ่งกันก่อนนะครับในช่วงฝั่งมุ่งหน้าไปทางเพชรเกษม เดี๋ยวผมเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับรถนะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับดูทั้งไปทั้งกลับเลย อันนี้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้รถจะมุ่งหน้าไปทาง ถนนบรมราชชนนี สะพานทั้งสองฝั่งนะครับก็ยังมีจุดเชื่อมต่อนะ อย่างตรงนี้ก็จะมีจุดเชื่อมต่อนะครับรับรถ เข้าออกนะครับ ในส่วนที่เป็นยกระดับรับรถเข้าออกนะ ระหว่างถนนพุทธมณฑลสาย2อะไรพวกนี้ ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ ตอนนี้ก็เปิด ยกระดับแบบทางตรงไปก่อน1ช่องทางนะครับ ก็รีวิวทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับตรงนี้เป็นสะพานรับรถนะครับฝั่งขาเข้านะรถจะมุ่งหน้าไปทางเพชรเกษม ช่วงนี้ก็มาแบ่งกันก่อนนะครับ แบ่งกันคนละ1ช่อง ถ้าเสร็จแล้วก็จะวิ่ง2ช่องเต็มนะครับ คือไป2กลับ2เนี่ยด้านบนนี้เป็นตอหม้ออยู่นะ ก็เป็นรับรถนะครับจากเพชรเกษม จะไปเข้าถนนตัดใหม่นะครับพุทธมณฑลสาย2เดี๋ยวผมพาดูที่กลับรถอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีจุดกลับรถนะ เพื่อให้รถสามารถกลับมาได้นะ ก็เป็นทางที่รถมาจากบรมราชชนนีนะครับจะวิ่งไปทางเพชรเกษมแต่ว่าผมไม่ขึ้นสะพานแล้วนะอันนี้จะไปทางจุดกลับรถนะครับ รถที่มาจากพุทธมณฑลสาย2นะที่เข้ามาทางถนนทวีวัฒนาเนี่ย ก็ต้องมากลับรถตรงนี้นะครับถ้าจะไปเพชรเกษมเนี่ยปกติแล้วเขาวิ่งตรงไปแล้วข้ามคลองบางเชือกหนังไปได้เลยแต่ตอนนี้ พื้นราบนะครับ ตรงคลองบางเชือกหนังเนี่ยเขาทุบสะพานอยู่จะต้องกลับรถ ย้อนกลับรถนะครับ แล้วก็ไปขึ้นสะพานเพื่อจะไปถนนเพชรเกษมนะไปใช้ยกระดับด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็มีที่กลับรถให้ นี่นะครับมากลับรถนะ ถ้ามาจากสาย2จะไปถนนเพชรเกษมนะครับก็ให้มากลับรถนะ กลับรถแล้วก็ไปกลับรถอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาขึ้นสะพานยกระดับด้านบนนะครับก็ไป ออกถนนเพชรเกษมได้ ด้านนี้ก็เป็นฝั่งเข้าเมืองนะครับ ในระยะที่3นะก็คือ จากถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับมาจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย3เมื่อต้นคลิปผมขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมาในด้านฝั่งขาออกนะฝั่งมุ่งหน้าไปนครปฐมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเข้าเมืองนะครับมุ่งหน้าไปจรัญสนิทวงศ์แยกไฟฉาย ก็ยังมีงานก่อสร้างอยู่นะครับพวกทางยกระดับต่างๆนะ งานก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลือไม่มากนะ ก็น่าจะเปิดได้ปลายปีนี้นะครับ ในช่วงพุทธมณฑลสาย2นะมาถึงพุทธมณฑลสาย3นะครับ เดี๋ยวผมขี่ให้ดูนะครับอันนี้เป็นฝั่งเข้าเมืองนะ จากถนนพุทธมณฑลสาย3นะครับวิ่งไปทางถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับอันนี้ผมกลับนะ ก็เป็นคล้ายๆกันนะครับมีการตั้งเสานะแต่ยังไม่มีหลอดไฟนะครับ แล้วในส่วนทางเท้าด้านซ้ายเนี่ย ก็ เทพื้นไว้ยังไม่ได้ปูพื้น ทางเท้าจะมีอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ด้านขวานี่จะเป็นเกาะกลางนะ โครงการต่อเชื่อมถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่ฝั่งธนบุรีและก็เชื่อมโครงข่ายถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนราชพฤกษ์ถนนพุทธมณฑลสาย1ถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑลสาย2ถนนพุทธมณฑลสาย3ถนนทวีวัฒนา และก็ ถนนพุทธมณฑลสาย4และแบ่งเบาการจราจรในถนนเพชรเกษมและถนนบรมราชชนนีโดยการก่อสร้างถนนเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก และมีทางต่างระดับพร้อมระบบระบายน้ำระบบไฟฟ้าแสงสว่างป้ายและเครื่องหมายจราจร รวมถึงงานก่อสร้างสาธารณูปโภค และงานประกอบอื่นๆ คลิปนี้ก็นำความคืบหน้าการก่อสร้างมาฝากกันนะครับ อีกไม่นานก็คงเปิดในส่วนพื้นราบนะครับตอนนี้เริ่มเปิด ในส่วนที่เป็นทางยกระดับนะครับตรงถนนพุทธมณฑลสาย3แล้วนะ ก็เปิดใช้แล้วสะพานใหม่นะ สร้างเสร็จใหม่ๆนะครับในช่วงฝั่งขาเข้านะตอนนี้ก็แบ่งกันนะครับเข้าออก ก็เป็นคลิปที่จัดกันแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ยาวๆกันไปเลยนะเพราะว่างานก่อสร้างนะครับ มีระยะทาง3 กิโลเมตรเลยแล้วก็มีจุดก่อสร้างนะครับทั้งพื้นราบแล้วก็ยกระดับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ